สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ กับหน่วยสัตว์น่ารักนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะว่าสัตว์น่ารักต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาทายภาพสัตว์จากเงาวันนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันทายนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวครูปาจะเฉลยนะคะเริ่มจากตัวแรกค่ะ ให้เด็กๆดูแล้วเด็กๆเก็บไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกัน ตัวที่สองอะไรเอ่ย ตัวที่สามอันนี้อะไร ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก และก็ตัวที่เจ็ด โอเค เรียบร้อยหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะ ว่าตรงกับที่เด็กๆคิดหรือเปล่า ใช่ไหมคะเด็กๆรูปแรกคือตัวอะไรคะ ยีราฟ โอ้ เก่งมากค่ะ และอันนี้ล่ะคะ นกแก้ว และอันนี้อะไร ช้าง และนี่นะคะ ลิง อันนี้ หมีอะไร หมีแพนด้า ชอบกินไผ่ เห็นไหมคะ ส่วนนี้นกอะไรคะ นกยูง ตัวสุดท้ายอะไรเอ่ย สัตว์ดุร้ายและมีพิษ งู เก่งมากค่ะเด็กๆเราไปต่อกันเลยนะคะ ประเภทของสัตว์นะคะ สัตว์คือสิ่งมีชีวิตที่เราพบเห็นได้รอบบ้าน ตามป่าเขาในน้ำ สัตว์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะ รวมถึงการกิน การอยู่อาศัย สัตว์มีหลายประเภทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีประเภทอะไรบ้าง ประเภทแรกนะคะ ได้แก่สัตว์บก สัตว์บกคือสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่บนบกส่วนใหญ่ และเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น สุนัข แมว ยีราฟ หมู ช้าง ม้า วัว เป็นต้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพแรกนะคะ อันนี้ภาพของสัตว์ชนิดใด สุนัขนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนศัพท์ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคะ dog dog สุนัข ต่อไปนี้อะไรคะ แมว พูดตามครูปานะคะ cat cat ต่อไปนี้อะไรคะ ยีอะไรเอ่ย ยีราฟนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ giraffe giraffe ต่อไป อันนี้อะไรคะ หมู ภาษาอังกฤษ pig pig อันนี้ ช้างนะคะ ภาษาอังกฤษ elephant elephant เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ เช่น กบ เต่า จระเข้นะคะภาพแรกอันนี้คืออะไรคะ ภาพแรกคือกบ frog frog ต่อไปอันนี้คือตัวอะไร เต่า โอเคค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ turtle turtle ต่อไปนี้ตัวอะไร จระเข้นะคะ crocodile crocodile ต่อไปอันนี้ ปู crab crab ต่อไปนะคะ เป็นสัตว์น้ำ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำและมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำนะคะ สัตว์น้ำจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ คือสัตว์น้ำจืดและสัตว์น้ำเค็มนะคะ ส่วนหน้านี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องสัตว์น้ำจืดนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ บ่อ คลอง น้ำตก หรือเป็นแหล่งน้ำอื่นๆที่เป็นน้ำจืดนะคะ เช่น สัตว์อะไรบ้าง อันแรกนะคะ กุ้ง shrimp shrimp ต่อไปอันนี้อะไร หอย หอยเชอรี่นะคะ shell shell อันนี้ปลาอะไรคะเด็กๆ ปลานิล tilapia tilapia อันนี้คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดนะคะ ก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณแหล่งน้ำใกล้ๆบ้านเรานะคะ บ้านเราเป็นภาคกลางนะคะ ก็จะมีแต่แหล่งน้ำจืดนะคะ ส่วนน้ำเค็มนี่จะเป็นโซนทะเลนะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นสัตว์น้ำเค็ม นะคะ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทร เช่น อันนี้ตัวแรกอะไรคะ ปลาหมึกนะคะปลาหมึก octopus octopus ต่อไปนี้ปลาอะไรคะ ปลาการ์ตูน ภาษาอังกฤษนะคะ clownfish clownfish อันนี้อะไรเอ่ย ปลาดาวนะคะ starfish starfish ต่อไปอันนี้อะไรเนี่ย เด็กๆเห็นบ่อยอยู่นะ ปลาฉลามค่ะ ปลาฉลาม ภาษาอังกฤษนะคะ shark shark โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสัตว์น้ำเค็ม เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ต่อไปนะคะจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อน หรือเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะคะ และสัตว์เลี้ยงนะคะมีหลายประเภท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัตว์เลี้ยง มีอะไรบ้างนะคะ สัตว์เลี้ยงประเภทแรกนะคะ คือ ที่เราเลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ เช่นม้าควายนะคะ ม้าเราไว้ทำอะไร ม้าเราไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ไว้แบบว่าพาเราถ้าสมัยก่อนนะคะ ถ้าเป็นทหาร ในการออกรบก็จะใช้ม้านะคะ ในการเป็นยานพาหนะแทนรถนะคะ สมัยก่อนไม่มีรถนะคะ เราจะใช้ม้าแทนนะคะ ต่อไปอันนี้ ตัวอะไร ควายนะคะ ควาย ทำอะไรได้บ้างควาย ที่บ้านไทยยังมีควายอยู่บ้างเอ่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแต่วัวแล้วเนาะ ถ้าแถบนี้นะคะ ควายนะคะ มีหน้าที่ทำนานะคะ เอาไว้ไถนา นะ ต่อไป สัตว์เลี้ยงประเภทที่เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนหรือเลี้ยงเอาไว้เฝ้าบ้านนะคะ ตัวแรกอะไรคะ หมา อันนี้ แมว อันนี้ปลา แล้วอันนี้ล่ะคะ กระต่ายนะคะ สัตว์เลี้ยงที่ ไว้เป็นทั้งเพื่อนและเอาไว้เฝ้าบ้านก็ได้แก่หมาและแมว ส่วน เลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนก็จะมีปลากับกระต่ายนะคะ ปลากับกระต่ายนี้ เฝ้าบ้านไม่ได้นะคะเด็กๆเอาไว้เลี้ยงไว้เป็นเพื่อนเราหรือ แก้เหงานะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ สัตว์เลี้ยงประเภทที่เลี้ยงเอาไว้เป็นอาหาร อันแรกคือ ตัวอะไรคะ หมูเก่งมากค่ะ หมูเป็นอาหารเราอะไรได้บ้างคะ เอามาทำเป็นอาหารเป็นเนื้อหมูใช่ไหมคะ ส่วนไก่ อันนี้ไก่เรากินได้ทั้งไข่และเนื้อของไก่นะคะ ส่วนวัวก็กินได้ทั้งเนื้อและน้ำนมของวัวนะคะ ตัวสุดท้ายคืออะไรคะ เป็ด เป็ดนะคะ จะให้ไข่เรานะคะ แล้วก็ กินเนื้อมันได้นะคะ ต่อไป การป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์นะคะ สัตว์บางชนิดที่เราเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์ได้นะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องคอยระมัดระวังนะคะ อย่างเช่นนะคะ บ้านใครมีสุนัขเนี่ย ถ้าสมมติว่าอากาศร้อนแล้วเราไปแหย่มันอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะกัดเราได้นะคะเด็กๆ เพราะว่ามันร้อนแล้วอารมณ์มันหงุดหงิดนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราอย่าไปแหย่มันนะลูก เวลาเล่นกับหมาก็ ดู สภาพแวดล้อมนิดนึงนะคะ โอเค ก็จบลงแล้วนะคะ สำหรับหน่วยสัตว์น่ารักน่ารู้ของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูปาก็ มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ